จ้า กราบสวัสดีงามๆ จ้า มื้อนี้สาวไทยสิพามากินลูกชิ้นเนาะจ้า บ่มีคลิปอีหยังเฮ็ด บ่ได้เข้าป่าเข้าโคกเข้าดงทางใดดอกจ้า มื้อนี้ฝนตก อันนี้น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม อันนี้น้ำจิ้มซื้อสำเร็จจ้า จ้า มา มาจ้า ได้เวลากินแล้ว บ่เว้าหลายอย่างห่าง ฮอดยามกินกะสุกโลด นี่ลูกชิ้นปลาจ้ะ ลูกชิ้นปลา ใส่น้ำจิ้ม นี่ลูกชิ้นเนื้อ อันนี้เป็นเต้าหู้เนาะจ้ะ มื้อนี้ข้อยไปจอบเบิ่งบักทุเรียนร้านไทย เห็นผู้ใดเขาก็ลงยูทูบกินบักทุเรียนอ่างหน้า ข้อยก็อยากกินคือกัน แต่ว่าร้านไทยนี่ เพิ่นสั่งมาเทื่อละหน่อยๆ นะจ๊ะ ไปมื้อนี้ก็บ่ได้ ข้อยก็เลยอดกิน คันสิไปอีกเมืองหนึ่งเพื่อซื้อบักทุเรียนก็จั่งใดจั่งหนึ่งอยู่ คันเฮาสิซื้อขึ้นรถไฟรถบัสมาก็ย้านเขามองหน้า คันซื้ออยู่เมืองเจ้าของอยู่ก็คือ ซื้อแล้วก็ปั่นจักรยานมาเลย หมู่ก็สิบ่ได้ถืกกินนำ คันสิไปซื้ออีกอำเภอหนึ่ง อีกเมืองหนึ่งจั่งซี้ก็สิได้นั่งรถไฟ นั่งรถบัสไปเนาะจ้ะ ซื้อใส่ถุงมาเขาก็ย้านเขาบ่ให้ขึ้นรถแหมจ้ะ ก็เลยรอถ้าซื้ออยู่ในเมืองไอ้ที่เจ้าของอยู่นี่ล่ะ บ่ทันได้กินบักทุเรียนนำหมู่อยู่ เห็นตั้งแต่หมู่ในยูทูบเพิ่นกินอ่างหน้า แต่ว่าคันข่อยอยู่บ้านนี่ข่อยกินบักทุเรียนนี่ข่อยต้องไปร้อยกินเด้จ้ะเพราะว่าแม่ข่อยเลากินบักทุเรียนบ่ได้ ข่อยมีลูกชายอยู่สามคนจ้ะมีลูกชายแค่คนเดียวที่กินนำแม่ได้นอกนั้นอีกสองคนบ่กิน แล้วยายก็บ่กิน ก็เลยเป็นการว่าคันมื้อใดข่อยอยู่บ้านได้กินบักทุเรียนจั่งซี้แม่กับลูกก็ได้ออกไปหาหม้องกินยายกับลูกชายอีกสองคนก็สินั่งปิดดังอยู่ก็เลยบ่ได้กินอยู่ในเรือนน่ะจ้ะกินแล้วแล้วจั่งซี้ก็ต้องฟ้าวเอาเปลือกมันไปใส่กระสอบเอาไปให้ลูกไปทิ้งทุ่งนาเพราะว่าเอาทิ้งไว้ใกล้บ้านก็บ่ได้ <laughs> ยายเลาเฒ่าแล้วเลาถือกินบ่ได้เลาวิน <laughs> จ้ะสิกินยามใดก็ลำบาก ขนาดร้อยกินตอนเราไปวัดยามมื้อเช้ากลับขึ้นมาจากวัดเรายังถือกินเลยจ้ะกินอยู่ในเรือนเนาะหมักทุเรียนเนาะมันอบอวลเด้สุพากันกินหมักทุเรียนอีกแล้วบ่มื้อนี้ยายว่าลูกชายเขาก็ว่ายายก็ซะแม่นดังดีเออกินแตะโดนมาได้ยังถือกินอยู่ลูกชายว่าหลายคนก็แพ้กินของมันคือว่าน่ะชีวิตเมืองนอก ชีวิตเมืองนอกเหงาเด้อจ้ะเหงาอีหลีบ่มีพี่มีน้องบ่มีหมู่มีพวกสิไปหาเขาใดแต่ละคนจั่งซี้ก็ต้องนัดหมายกันซะก่อนคือจั่งแฟนของข้อยนี่ก็ขนาดลูกเต้าเลาอยู่ไกลๆห่างจากเลา8-9 กิโลจั่งซี้ถามว่าลูกเพิ่นมายามบ่เดือนหนึ่งลูกเพิ่นก็บ่เคยมายามจ้ะบ่เคยมายามพ่อแล้วข้อยก็บ่เคยเห็นลูกบ้านนี้ ได้แนวอยากแนวกินเอามาฝากพ่อ แบบว่าก็คือจั่งชีวิตเฮาตามบ้านนอกจั่งซี้เนาะจ้ะ แบบ คันคือจั่งชีวิตของข่อยจั่งซี้ อ้ายข่อยลาวสิเป็นคนมักหาปูหาปลาเนาะจ้ะ คันได้ปลามาหรือว่าไปไต่กบไต่เขียดมาได้หลายๆ จั่งซี้ ลาวก็สิคิดฮอดแม่เนาะ ลาวก็สิเอามาฝากแม่มา จั่งเอื้อยไปตลาดตะลีจั่งซี้ ก็สิซื้อข้าวต้มขนมติดไม้ติดมือมา เอามาหาแม่ ก็จั่งซั้นแหละเนาะ จั่งค่อยเอิ้นว่าครอบครัว อยู่นี่บ่เคยมีจักเทื่อเด้อจ้ะ บ่เคยเห็นว่าลูกสาวลูกชายหรือว่าลูกใภ้ลูกเขยเพิ่นได้ของมาติดไม้ติดมือมาฝากเพิ่นจักเทื่อ นี่แหละจ้า ข่อยถึงว่าชีวิตเมืองนอก ชีวิตครอบครัวอยู่เมืองนอก มันเหงา ถามว่าสถิติการฆ่าตัวตายของคนอยู่ต่างประเทศนี่หลายกว่าประเทศไทยเด้อจ้ะ แต่ว่าเพียงแค่แบบว่าเขาบ่อยากเปิดเผยตัวเลขที่แท้จริง เพราะว่าเขาได้ขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่มีความสุข เขาก็เลยบ่อยากเปิดเผยในด้านแบบ ด้านลบของเขาอะจ้ะ ว่าเป็นหยังประเทศที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่มีความสุขที่สุด เป็นหยังประชากรคือมีอัตราการฆ่าตัวตายหลายแท้ อันนี้เป็นความจริงเด้อจ้ะ ประเทศสวีเดนเป็นประเทศที่มีอัตราการฆ่าตัวตายหลาย หนึ่งละจ้ะ คือโรคซึมเศร้า โรคซึมเศร้านี่หลาย โรคซึมเศร้าคืออันดับหนึ่งเลยล่ะจ้ะ แล้วก็เป็นวัยรุ่นที่ฆ่าตัวตาย ประเทศไทยเฮามีความสุขที่สุดจ้ะ มีครอบครัวที่อบอุ่น มีพี่มีน้องมายามมาหากัน พี่น้องเอาแนวอยากแนวกินมาฝากมาหากัน เอิ้นใส่กันกินข้าว เฮาไปอยู่จั่งซี้ เฮาสิไปพ้อเขากินข้าว เฮาสิไปนั่งร่วมวงนำเขา คือจั่งเฮาไปหาพี่หาน้องเฮาอยู่เมืองไทยนี่บ่ได้กินเด้อจ้ะ แล้วก็อาหารเขาก็คือแบบว่า สิกินมื้อนี้ก็คือมีแค่นี้ เขาสิบ่ได้เฮ็ดเผื่อ บ่แม่นว่าเฮ็ดอาหารไว้ล้นหม้อ ผู้ใดมาก็สิได้ตักให้ ก็คือมื้อนี้ในครอบครัวมีจักคน พ่อแม่ลูก เนื้อเขาก็สิเฮ็ดมาเฉพาะมีสี่คน เขาก็สิสั่งมาแค่เฉพาะกินแค่สี่คน ฉะนั้นแล้วอย่าหวังว่าไปโพโลโพเลไปน้ำบ่อาบ สิไปกินข้าวเฮือนเพิ่น บ่ได้กินเด้อจ้ะ จ้ะ มันเป็นจั่งซั้น วิถีชีวิตคนทางนี้เนาะ อันนี้ก็เว้าสู่กันฟัง เดี๋ยวจั่งใดคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวสาวไทยสิกินลูกชิ้นต่อก่อน คิดว่าสินำมันหมดพุ้นล่ะ สมความหิว แต่ว่ากินมาได้หลายเติบแล้ว คือสิอั่งๆ ท้องแน่แล้ว เบิ่งก่อนว่ามันสิกินหมดบ่ คันสิกินให้หมู่เบิ่งจนหมดจาน เวลามันก็สิโดนเกินไปเนาะจ้า จั่งใดก็สาวไทยก็ฝากเพื่อนๆ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่ง ให้กำลังใจสาวไทยแหน่เด้อจ้า เพื่อที่จะได้เฮ็ดคลิปต่อๆ กันไป คันผู้ใดมาแล้วก็ถิ่มคอมเมนต์ไว้ เดี๋ยวข่อยนำกลับไปเยี่ยมทุกๆ บ้านทุกช่องแน่นอนจ้า ไปช้าแต่ว่าชัวร์แน่นอนค่ะ ไปช้าแต่ว่าชัวร์จ้ะ บ่ถิ่มบ่ปากันแน่นอน จั่งใดก็ขอกำลังแรงใจจากเพื่อนๆ ชาวยูทูบ เพื่อนๆ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ที่เข้ามาเบิ่งและติดตาม เป็นกำลังใจให้สาวไทยไกลถิ่นแหน่เด้อจ้า เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ